สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในช่อง Sabena Party นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายคลิปขอแก้ตัวนะคะ ก็คือคลิปที่แล้วที่เราถ่ายไปนะคะ นั่นก็คือคลิปทำไมโลกรอบทำขนมตาม ติ๊กตอก นี่นะคะ คลิปนี้เลย นั่นก็คือ มันไม่สำเร็จค่ะทุกคน เราไปดูพี่เขามานะคะ พี่เขาและคนอื่นเขาทำนะคะ มันเป็นแผ่นทั้งอันเลยนะคะ แข็งทั้งอันแผ่นทั้งอันเลยนะคะ เป็นแผ่นทั้งอัน เราก็ได้ไปศึกษามาแล้วนะคะ ว่าทำยังไงเจ้าตัวไมโลเนี่ยนะคะ จะเป็น แผ่นทั้งอันนะคะ ซึ่งเมื่อเช้าเราก็เลื่อนไปเจอคลิปนี้ค่ะ ซึ่งเป็นคลิปเดิมนะคะ มันเป็น เขาเอาโอวัลตินมาทำนะคะ โอวัลตินก็ได้ค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแปลกใหม่เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นไมโลเหมือนเดิมค่ะ 2 ซองนะคะ แล้วก็เป็น <laughs> นี่ก็คืออิ่มดีนะคะ ทุกคนเคยกินไหม ถ้าใครเคยกินคอมเมนต์มานะคะ อิ่มดีซองละ 5 บาทนะคะทุกคน เราอยากรู้ว่ามันรสชาติจะเป็นยังไง มันจะเหมือนนมอัดเม็ดไหม หรือว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง มันจะปังหรือจะพังนะคะ นี่อิ่มดีเป็นซองอย่างนี้เลย บ้านเราก็มีติดไว้นะคะ มันอร่อยนะคะ นี่ เราก็จะมาลองทำกันดูนะคะ ทั้งหมด 3 ซองนี้ เราก็ได้ไปศึกษามาว่า ต้องรีดนานๆไฟแรงๆค่ะ เราโง่ไงทุกคน คลิปนั้นลงแบบ ประสาทจะกินหัวอีฉันค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้แช่ช่องฟรีซแบบ 24 ชั่วโมงเหมือนเรานะ เขาแช่แค่ 1 ชั่วโมง ทุกคน วันนี้เลยจะมาขอทำใหม่นะคะ เดี๋ยวเราขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเอาเข็มมาเจาะเหมือนเดิมนะคะนี่ เราได้เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว จะเข็มเจาะเหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเจาะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเข็มมาเจาะเหมือนเดิม เดี๋ยวเราขอเจาะก่อนนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็เจาะไมโลแล้วก็อิ่มดีเสร็จหมดแล้วนะคะนี่ เราเจาะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวไปรีดนะคะ ทุกคนคงจะสงสัยนะคะว่าช่วงนี้ทำไมบีน่า ไม่มาถ่ายคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บีน่า ทำงานค่ะ ทำงานอะไรเอ่ย ทำการบ้านนั่นเองค่ะ ก็คือนางก็การบ้านเยอะนะคะ ถ้าเราช่วงนี้เราจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะคะ เพราะว่า โรงเรียนเราเปิดเทอมแล้วนะคะ โรงเรียนใครเปิดเทอมแล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้เยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีดกันนะคะ ไปขอตัวไปรีดก่อน แล้วก็จะวางไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาเตารีดที่ไฟแรงๆเนี่ยค่ะ มาทับเลย เดี๋ยวรีดเสร็จแล้วเจอกันจ้า ตอนนี้นะคะเราก็ได้รีด3กษัตริย์นี้แล้วนะคะ3สหายค่ะ ไม่ใช่3กษัตริย์3สหายนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะรอให้เขาเนี่ยค่ะ เย็นตัวลงแล้วเราก็จะเข้าช่องฟิตได้นะคะ นี่แข็งมาก แข็งเท่าไหร่มาดูค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นก่อนนะคะ นี่มีอันนึงที่ยังไม่เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่ามันจะปังหรือจะพังนะคะ นี่เราก็จะเข้าช่องฟรีซนะคะ รอให้มันเย็นแป๊บนึง มาค่ะทุกคน อันนี้นะคะ 2 อันเย็นแล้ว เหลืออันนึงยังไม่เย็น เดี๋ยวเราใส่ไว้รอ บ๊ายบาย 1 ชั่วโมงเจอกันจ้า โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ครบเวลา 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เย่ก็จะได้เวลาพิสูจน์ความจริงแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่ามันจะสำเร็จหรือไม่นะคะ ไปลุ้นพร้อมกันจ้า ตอนนี้เราต้องไปเอาออกมาจากตู้เย็นกันนะคะ ตื่นเต้นนะทุกคน แล้วเราจะลอง2อันนะคะนี่ โอ้แข็งโป๊กเลย เดี๋ยวเราไปแกะกัน ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปแกะก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันจ้า ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่อยากจะเชื่อค่ะทุกคน มันเป็นก้อน โอ้ my god จริงมากๆค่ะ ก็คือเรารีดช้านะ คือคลิปที่แล้วเรารีดเร็ว เรารีดเร็ว อันนี้เรารีดช้านะคะนี่ มันก็ได้ออกมาเป็นก้อนค่ะทุกคน นี่คือ1ชั่วโมงเต็มนะคะ แล้วอันนี้ก็คืออิ่มดีนะคะ ซึ่งได้แค่ครึ่งซองนะคะ อันนี้มันน่าจะไม่ work นะคะ เราว่า มีเสียงอะไรแทรกเข้ามาก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะว่าน้องข้างบ้านเขาคุยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ โอ้ my god ตื่นเต้นมาก น้องเขาท่องสุดคูณอยู่นะคะ มีเสียงอะไรก็ขอ ประทานโทษด้วยนะคะ ทุกคน เคยกินนมอัดเม็ดในเซเว่นที่มันเป็นซองแดงๆไหม รสโอวัลตินอะ เหมือนเลยซองละ5 บาทอะ อร่อยเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะไป ปล้นเงินแม่แล้วก็ไปซื้อ โอวัลตินมาทำนะคะ กรอบแล้วก็แข็ง อร่อยมากเลยเคี้ยวเพลิน มันนมอัดเม็ด ต่อมานี้ค่ะ เฮ้ยทุกคนเราคิดว่าอันนี้จะดีที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นนมใช่ไหม เราคิดว่ามันจะเหมือนนมอัดเม็ดมากที่สุดแล้วมันอาจจะอร่อยมากที่สุด ไม่ work ค่ะ อิ่มดีอะไรพวกเนี้ย อิ่มดีพวกเนสวิต้าอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะคะ อันนี้ทดลองเฉยๆแต่ว่ากินได้ไหมก็กินได้แหละแต่ มันไม่อร่อยไง คนชอบก็ชอบเลยแต่เราไม่ชอบ แต่อันนี้อร่อยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ ใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะเห็น น้ำลาย คือมันแข็งมากดูฟังเสียง เห็นไหมแข็ง ใครได้ยินเสียงบอกด้วย อร่อย กดฟัง บาย